วัดกำแพงบางจากเขตภาษีเจริญนะจ๊ะหาวัดที่สงบสงบและนี่ก็เป็นวัดเดียวใกล้บ้านที่เราคิดได้ว่าสงบจริงเพราะที่นี่ติดอยู่กับตลาดอะไรนะคลองบางหลวง แต่เนี้ยตอนนั้นนะตกใจต้นนี้จริงๆที่มาครั้งที่แล้ว อันนี้ต้นไมยราบ no way ฉันต้องปีนเหรอต้นแค่นี้เอาฉันไม่อยู่หรอก แกจะบอกว่าที่นี่นักท่องเที่ยวเยอะมากครัวคุณอ่อยเขาเลยมีเมนูแบบ foreigner มากๆมีคนกระโดดขึ้นไปแล้วขับเรือแบบองค์บากวะ แบบจาพนมขับไล่อะ ไปดิไปดินี่คลองบางหลวง นี่ไข่เฮีย สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Cheewit he wang อีกแล้วนะครับแล้ววันนี้ก็พากลับมาที่วัดกำแพงบางจากเขตภาษีเจริญนะจ๊ะจะบอกว่าที่พามาเพราะว่าพาหน่องแม็กมานะจ๊ะเขาอยากหาวัดที่สงบสงบและนี่ก็เป็นวัดเดียวใกล้บ้านที่เราคิดได้ว่าสงบจริงเพราะคราวที่แล้วมาน่ากลัวมาก เรามาตอนเย็นตอนฝนจะตกด้วย นี่เดี๋ยวเราพาแม็กไปทำบุญก่อนแล้วก็ที่นี่ติดอยู่กับตลาดอะไรนะ คลองบางหลวง นั่นแหละเดี๋ยวเราก็พาทุกคนไปดูคลองด้วยนะแต่ตอนนี้เดี๋ยวพาแม็กเข้าไปทำบุญก่อนนี่ไงแม็กนี่ไงโบสถ์เฮ้ยฮัลโหลจะกัดกูไหมเนี่ย น้องหมา หมาดมกูซะแล้ว นี่หมา What are you doing แม็กกี้ทำบุญบูชาธูปเทียนอ่ะฉันทำด้วย ฉันทำด้วย ไม่จุดธูปไม่จุดเทียนนะเอาแต่แค่ผ่าน พวงมาลัยอย่างนี้นะจ๊ะไปทำบุญกันนะครับนี่ครับเดินตามพวงมาลัยนี้ไปเลยนะจ๊ะ เสร็จแล้วข้างหน้าเราได้สวดมนต์ขอพรกราบพระแล้วเราก็นำ พานมาถวายด้านในนะครับ หลวงพ่อเก่าจริงใช่ไหม นี่เราด้านหลังของเราก็คือหลวงพ่อบุษราคัมซึ่งเป็นพระประธานอยู่ที่โบสถ์กลางของวัดกำแพงบางจากแห่งนี้นะครับอย่างที่เราเคยพามานะกลับไปดูได้นะเราเคยพามาวัดนี้หนึ่งครั้งแล้วกับรายการว่างไปหมู่ EP ที่มาวัดกำแพงบางจากนะทุกคนก็มาบอกประวัติเล่าประวัติอะไรและครั้งนี้เราก็พิเศษก็คือพาแม็กมาทำบุญที่นี่นะครับก็เลยถือโอกาสพาเพื่อนๆกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตอนนี้คือเขากำลังบูรณะโบสถ์อยู่นะครับที่แล้วมาคือเขายังไม่ได้ทำเลยยังไม่มีอะไรคลุมแบบนี้เลยรอบนี้มาเขากำลังบูรณะโบสถ์อยู่นะครับ เดี๋ยวพาไปดูอีกหนึ่งโซนนะเป็นโบสถ์เล็กๆอยู่ทางด้านซ้ายมือที่จะประดิษฐานหลวงพ่อโต ไปไหว้หลวงพ่อโตกัน ข้างๆ นี่ตรงนี้ก็จะเป็น
พระน้อยแน่เลยเนาะ
ใช่ไม่น้อยนะเพราะว่าฉันเห็นด้านข้างก็คือเป็นกุฏิเต็มเลย แต่ส่วน เหมือน ที่เนี่ยเขาบอกว่า
ว่า
มันตั้งแต่สมัยอยุธยาเลยนะ รอที่นี่วัดหลวงแต่ที่นี่ไม่มีเมนเนาะลองไปดูข้างๆไหมล่ะ
มันไม่มี ใช่แต่ว่ามันมีแค่แบบ
ข้าง
อัฐิของแบบพวกเจ้านาย
ๆจริง ก็จะมี
นั่นน่ะเขียน
เนี่ยแต่ตรงนั้นนะ นั่นก็คือโบสถ์นะ
ไม่ใช่ เออก็ไม่มี
ไม่แต่เราเดินไปดูตรงนี้ก่อนเผื่อมีเราต้องเข้าไปดูให้ดีว่าสรุปแล้วมีหรือเปล่าเมน
ก็เป็นวัดหลวง
แต่ข้างๆฉันจำได้ว่าตอนนั้นฉันก็เดินมาแล้วก็ จะเป็นกุฏิซะส่วนใหญ่ เป็นศาลาการเปรียญเป็นกุฏิ นี่ตรงนี้ แต่เนี้ยตอนนั้นนะตกใจต้นนี้จริงๆที่มาครั้งที่แล้ว
ต้นไหน
โอ้ยแม่งมีสวนสมุนไพรไทยด้วย เข้าคอนเซปต์มึงเลยนะเนี่ย
มันเป็นแค่
ฮะ
convention กับ exhibition เดียวหรอ
ลองเดินเข้าไปดูก่อนเผื่อเจอต้นแบบสมุนไพรอย่างงี้ มีไก่ด้วย อันนี้คือรางจืดเหรอ
ใช่ป่าวะ ใช่
ไม่ใช่ใช่เหรอ
ใช่ใช่รังสือ
นี่คือความรู้อย่างหนึ่งของแม็กนะครับก็คือ เป็นคนที่มีความรู้ด้านสมุนไพร เห็นอย่างเงี้ยใครจะรู้
ไม่รู้ป่ะอะไร
อันนี้อะไร
ชูรสไงผงชูรส
จริงเหรอเขาไปทำผงชูรสเหรอไม่ใช่มันเหรอเขาไม่ใช่ทำจากมันเหรอ
ต้นเออ ไม่ไม่อันนี้คือต้นนี้นี่ไงอีอะไร
ต้นอะไรอ่ะ
อีอะไรนะเม็กซิกันมิสเม็ก อะไรนะที่มันเรียกคะน้าเม็กซิกาเม็กซิโกว่าเม็กซิกันอ่ะ
เออ
เออแล้วรสชาติเหมือนชูรสเลยต้ม
เหรอ
อืม
เหมือนตำลึงอย่างเงี้ยเหรอ
แต่กินแบบนี้ไม่ได้นะไซยาไนด์เลย
อืม
ตายแน่นอนต้องต้ม
ต้องต้มก่อน
เห็นตามแบบ
อ๋อนี่คือคลองบางหลวง
เป็นอัฐิของแบบนายนะที่เขาเจ้านาย
ก็ที่นี่เขามีตั้งแต่สมัย อยุธยาเนาะทุกจุดก็มีแบบอัฐิที่เก็บ
แต่ที่นี่เป็นรัตนโกสินทร์ไม่ใช่เหรอ
ไม่แต่ที่เนี่ยเขาสร้างตั้งแต่สมัยอยุธยา ประวัติอะ
ทันเหรอ
อืม อุ้ยไก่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  อุ้ยไก่สวยไก่ชนปะเนี่ย นี่ใช่ไก่ชนปะ ไหน อันนี้ต้นไมยราบ
No way
อันนี้มะขาม
ลูกใต้ใบจ้ะ
ลูกใต้ใบนี่ไงมันมีลูกอยู่ใต้ใบอย่างเงี้ยเหรอ
แมน
แล้วมันทำอะไรสรรพคุณมันคือ
มันช่วยแก้โรคตับ เวลาคนกินเหล้าเยอะ
เหมือนดีท็อกตับเงี้ยเหรอ
ๆใช่
อ๋ออย่างนี้นี่เองอันเนี้ยเว้นต้นนี้สวยแปลกดี
ต้นไหน ฉันไม่ได้รู้ทุกต้นอันนี้ไม่รู้ว่า
อุ้ยต้นมันแปลก
อันนี้น่าจะเป็นไอ้เนี่ย
อะไร
ต้นงิ้วที่เธอต้องปีน
ต้นงิ้วโอ้มีหนามด้วย ฉันต้องปีนเหรอต้นแค่นี้เอาฉันไม่อยู่หรอก
นี่ไงต้นอะไร
ไหน วาสนา
เก่งมาก
หน้าบ้านฉันมี อากาศเหรอ
ไม้บ้านอ่ะเออไม้ในบ้าน
นี่ไม้ฟอกอากาศสวนไม้ประดับดูดสารพิษนี่ อ๋อที่เขาฮิตๆกันช่วงโควิด อุ้ยเดินมาข้างหลังนี่เจอพระปรางเก่าจ้า
อันนี้พระปรางเก่านี่ต้นนี้ใหญ่มาก
อืม เห็นไหมทุกคนมีพระปรางเก่าอยู่ตรงนั้น เก่าแก่จริง
นี่ต้นสาระ
อ๋อต้นสาระ
แปลกปะที่ทุกวัดอะพอปลูก
เออเนี่ยพระปรางเก่าเหมือนเขาต้องแบบ ค้ำไว้อะสร้างโครงเหล็กมาค้ำไว้แล้วอะเก่าจริงเก่าแก่มาก
แสดงว่ากู้หนักมากเลยต้องค้ำหนักมาก
อันซีนใช่ ตอนนี้เราเดินออกมาจากโซนวัดบางจากก็คือด้านหลัง เดินมาไปทางฝั่งคลองที่เขาเป็นตลาดคลองหลวงนะแต่วันนี้วันศุกร์ตลาดน่าจะปิดมั้งไม่ปิดนะมึง
เออก็ใช่ไงวันศุกร์
โอ้ยเดินตลาดได้อีกโอ้ยได้คอนเทนต์เพิ่มไฮโซป้า <laughs> ก่อนอื่นเลยเราก็มาแวะกินอะไรนิดนึงนะจ๊ะที่ตลาดน้ำคลองบางหลวงแห่งนี้
คลองบางอะไรอ่ะ
บางหลวง
ใช่หรอ
บางจาก
ไม่ใช่
บางหลวงตลาดคลองบางหลวงจริงๆร้านครัวคุณอ้อยอ๋อยไม่ใช่อ้อยครัวคุณอ๋อย
อ๋อโอเคบางหลวงก็บางหลวง
เดี๋ยวสั่งก๋วยเตี๋ยวเรือกินดีกว่า เราจะได้สั่งไหม
อะไรอ่ะ
สวัสดีจ้าสั่งอาหารหน่อยจ้า <coughs> ขอเมนูหน่อยจ้า เมนูที่นี่คือ so foreigner มากๆไหนอะ ในก๋วยเตี๋ยววะ
เออว่ะ
อุ้ยมึงแต่อันนี้น่ากินว่ะ
อะไรอ่ะไม่ใช่
เนี่ย Holy Basil Fried Rice เนี่ย ข้าวผัดกะเพราคลุก ฉันหิวข้าวแน่เลย
เอาเลยเลย
อุ้ยแต่มักกะโรนีก็น่ากินนะกินอะไรดีอ่ะ แกจะบอกว่าที่นี่นักท่องเที่ยวเยอะมาก นักท่องเที่ยวต่างชาติไม่น่าล่ะครัวคุณอ๋อยเขาเลยมีเมนูแบบ foreigner มากๆทุกคน มันเป็นแบบ ถนนเล็กๆเนาะเข้ามาไม่คิดว่าจะมีตลาดน้ำที่แบบ
ก็จะมาเป็นแนวแบบครอบครัว
ดูร่มรื่น ดูแบบ family ดู unseen อ่ะ unseen Bangkok อ่ะ แต่ก็มีเรือท่องเที่ยวแบบขับมาในคลองพานักท่องเที่ยวมาดูแบบชีวิตสองฝั่งริมน้ำนะ สักพักหนึ่งมีคนกระโดดขึ้นไปแล้วขับเรือแบบองค์บากวะ แบบจาพนมขับไล่อ่ะ ไปดิไปดิ ทุกคนเรากินข้าวเสร็จแล้วแล้วก็กำลังพาทุกคนมาเดินเที่ยวเล่นอีกแป๊บหนึ่งนะครับ นี่คลองบางหลวง ซึ่งก็สุดคลองแล้วเหรอวะแค่ตรงนี้เหรออ๋อตรงนี้เป็นคาเฟ่ ร้านเช็คอินฟินเฟอร์ นี่ด้านหลังเราก็จะเป็นคาเฟ่นะแล้วก็แบบมาทำงาน craft ได้ก็มีแบบ painting paint กระถางร้อยลูกปัดอะไรอย่างงี้นะกับร้านข้างหลังเราเลยก็มานั่งห้อยขาแบบนี้ได้เหมือนกันนะจ๊ะดูวิวคลองไปนะครับโอเคกลับดีกว่า แป๊บก่อนกลับเราซื้อแวะซื้อขนมไทยก่อน เขาต้มมาขายไงครับ
มาละ20มีกล้วยมีเผือก
เอาสองมัด
จ้า
แล้วก็
เอากล้วยหรือเผือก
เอากล้วยหนึ่งเผือกหนึ่งครับ
ครับผม
แล้วก็อันนี้ถุงเท่าไหร่
30ครับ
เอาอันนี้ถุงหนึ่ง
ขนมตาลใส่ไส้
ขนมตาลถุงหนึ่งอันนี้ทำเองปะครับ
ทำเองครับ
จริงเหรอ
จริงครับ
โอเค
เพื่อมาจากบ้าน
โอเค
ข้าวเกรียบปากหม้อ ถั่วแปบ
แบบ ไข่
ซาลาเปา
ซาลาเปา อันนั้นซาลาเปาไส้อะไรอ่ะ
ไข่เหี้ย ฮะ
ซาลาเปาไส้อะไรอ่ะ
ถั่วเหลืองเนี่ยกวนหวานอ่อนๆ
เหรอ เอาขอถ่าย
อันนี้ไข่
อันนี้ไข่เฮีย
ไส้เผ็ดเค็มเหมือนขนมเทียน
ซาลาเปา อ๋อโอ้ยงั้นเอาไข่เฮีย
ค่ะ
แล้วก็อันนี้สองเนาะ
ไข่
อันนี้สองเผือกหนึ่งกล้วยหนึ่งแล้วก็อันนี้เท่านั้นเท่านี้ครับ
ค่ะ ค่ะ จ้ะ ครับผมกล้วยกับเผือก
นี่ได้ขนมไทยแปลกๆมาเต็มเลยนะจ๊ะ เดี๋ยวเอากลับไปฝากแม่ ฝากป้า
ตรงไหนข้าวต้มมัด
ไข่เฮี้ยไง ปกติแถวบ้านไม่มีไข่เฮี้ยขายข้าวต้มมัด
นี่ตัวเหี้ย
กูตัวเฮี้ยเหรอ ใครมาก็ก่อนออกมาก็เจอร้านคุณป้าเขาทำเองด้วยนะขนมไทยก็อย่าลืมแวะอุดหนุนกันด้วยนะจ๊ะ
ไหน
กระจายรายได้เข้าสู่ชุมชนนะจ๊ะ โอเคทุกคนเดี๋ยวขอตัวไปแล้วดีกว่าคลิปนี้
ต้ม มัด
bye bye นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Cheewit he wang ด้วยนะ วันนี้ขอตัวกลับแล้วครับ